สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My wasan ตอนนี้ช่อง My wasan เปิดรับสมาชิกใหม่แล้วใครที่ต้องการเป็นกำลังใจให้กันกดตรงคำว่าสมัครได้นะครับคนที่เป็นสมาชิกแล้วจะได้ดูคลิปก่อนใครและในอนาคตผมจะลงให้ดู3ตอนต่อวันกราบขอบพระคุณทุกๆคนมากนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กันสมัครมากันเยอะๆนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เมื่อสบตากันการแสดงออกของเจ้าหญิงจิวจิวก็เย็นลงดวงตาของใต้เย่เหิงเปล่งประกายด้วยแววตาแปลกๆขณะที่เขาร้องร่างกายของเขาก้มไปข้างหน้าเล็กน้อยในชั่วพริบตาต่อมาเขาได้กระโจนออกมาราวกับสายฟ้าและเป้าหมายของเขาคือเจ้าหญิงจิวจิวเป็นการดีที่สุดที่จะไปหาผู้นำเพื่อขจัดปัญหา อย่างไรก็ตามทั้งสี่ร่างก่อตัวต่อหน้าของเธอและขัดขวางทางของใต้เย่เหิงเขาไม่เห็นอะไรแปลกๆจากด้านหน้าแต่ด้านหลังของสมาชิก4คนของโรงเรียนวิญญาณชิงหลัวเปล่งแสงสีขาวสลัวรัศมีสีขาวก่อตัวเป็นรูปทรงโดมเหมือนกับกระดองที่อยู่ด้านหลังเตารัศมีเหล่านี้ส่องผ่านเครื่องแบบที่พวกเขาสวมยายเชิญที่ยืนหลังไกลที่สุดกดที่หลังของหวังไซหญิงหวังไซหญิงทำเช่นเดียวกับตูกูซางซันในทำนองเดียวกันฝ่ามือของตูกูซางซันก็กดลงบนหลังของเหียงเหออันตอนนี้พวกเขาดูเหมือนเป็นหน่วยงานหนึ่งในขณะนี้ขณะร่างกายของเหียงเหออันดูเหมือนจะพองขึ้นจากก่อนหน้านี้ทำให้หลอดเลือดดิ้นอยู่ใต้ขนของพยัคฆ์ปีศาจดำสามารถมองเห็นได้ขณะที่ใต้เย่เหิงกระโดดไปข้างหน้าเหียงเหออันก็พุ่งฝ่ามือไปข้างหน้าขณะที่พวกเขาโจมตีเหียงเหออันก็ปล่อยเสียงคำรามลึกๆเสียงคำรามนี้มีกลิ่นอายของความมืดที่เข้มข้นมากและปะทะกับใต้เย่เหิง บูมใต้เย่เหิงรู้สึกราวกับเขาชนกับแผ่นเหล็กเขาลอยกลับไปและถูกกระแทกอย่างแรงกับม่านแสงของเกาะดวงดาวอวัยวะของเขารู้สึกเหมือนถูกไฟไหม้ขณะที่เขาพยายามจะลุกขึ้นเขาก็กระอักเป็นเลือดสดเป็นไปไม่ได้นี่เป็นความคิดแรกที่เขามีในใจหลังจากที่เขาถูกกระแทกกลับไปฝ่ายตรงข้ามเป็นเพียงราชาวิญญาณพลังวิญญาณของเขาจะยิ่งใหญ่ได้อย่างไรแม้ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นมหาปราชญ์วิญญาณที่มีวงแหวนวิญญาณ7วงแต่เขาก็ยังไม่สามารถปลดปล่อยพลังดังกล่าวได้หากปราศจากกายแท้วิญญาณยุทธใต้เวทีการแข่งขันหวังหยานรู้สึกกังวลเล็กน้อยเขาคว้าตัวเหอไคโถที่อยู่ข้างๆเขาแล้วถามว่าอะไรนี่มันเครื่องมือวิญญาณอะไรเหอไคโถหัวเราะอย่างขมขื่นนี่คือเครื่องมือวิญญาณหายากที่เรียกว่าก้าวการแปลงร่างการสร้างแกนกลางที่ใช้ในการผลิตต้องใช้โลหะพิเศษที่เรียกว่าเหล็กโกลาหลจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเครื่องมือวิญญาณก้าวการแปลงร่างคือสามารถเปลี่ยนประเภทพลังงานได้ไม่ว่าพลังวิญญาณชนิดใดจะถูกฉีดเข้าไป ประเภทของพลังวิญญาณที่ออกมานั้นจะเป็นประเภทความโกลาหลที่สมดุลที่สุดที่ทุกคนสามารถดูดซับได้ผ่านเครื่องมือวิญญาณก้าวการแปลงร่างนี้วิญญาจารย์สามารถฉีดพลังวิญญาณของพวกเขาเข้าสู่กันและกันในช่วงเวลาสั้นๆแต่ส่วนหนึ่งของพลังวิญญาณที่ฉีดเข้าไปจะต้องถูกปลดปล่อยออกมาอย่างรวดเร็วท้ายที่สุดพลังวิญญาณที่เกินกว่าที่วิญญาจารย์สามารถจัดการได้จะนำไปสู่ความเสียหายในทางเดินของเขานอกจากนี้พลังวิญญาณประเภทโกลาหลสามารถใช้ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นและไม่สามารถล้อมรวมกับพลังวิญญาณของตัวเองได้ข้าไม่คาดคิดว่าพวกเขาจะใช้สิ่งนี้เครื่องมือวิญญาณก้าวแปลงร่างเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับ5และสามารถใช้ได้โดยวิญญาจารย์ที่มีวงแหวนน้อยกว่า7วงถ้าคนที่ใช้มันเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวนหรือแข็งแกร่งกว่าการก่อตัวของแกนกลางของเหล็กโกลาหลก็ไม่สามารถรับมือกับการหลั่งไหลของพลังวิญญาณได้เว้นแต่ว่ามันจะเป็นเครื่องมือวิญญาณก้าวแปลงร่างที่มีขนาดใหญ่มาก ขณะที่เขาแตะฝ่ามือไปทางใต้เย่เหิงใบหน้าของเหียงเหออันก็แดงขึ้นเขาแบกรับความกดดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดขณะที่เขาควบคุมส่วนปลายของเครื่องมือวิญญาณก้าวการแปลงร่างหลังจากการแข่งขันครั้งนี้เขาจะต้องพักเป็นเวลาถึง1 เดือนเพื่อรักษาทางเดินลมปราณของเขาอย่างไรก็ตามเขาจะไม่ยอมอยู่นิ่งๆด้วยการเสริมทักษะพลังดวงดาวของเจ้าหญิงจิวจิวพลังที่รวมกันของราชาวิญญาณทั้ง5ได้ทำร้ายใต้เย่เหิงอย่างไรก็ตามมาเสี่ยวเถาไม่สามารถยับยั้งได้ตลอดไปเพื่อชัยชนะพวกเขาต้องยุติทุกอย่างก่อนที่มาเสี่ยวเถาจะออกมาได้และรวบรวมพลังของทั้ง7เพื่อจัดการกับจักรพรรดิวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดดังนั้นเหียงเหออานได้ติดตามการโจมตีอีกครั้งในทันทีร่างใหญ่ของพยัคฆ์ดำกระโดดออกมาจากร่างของเขาเขาใช้ทักษะสะเทือนสวรรค์ของพยัคฆ์ดำที่เขาเคยใช้กับมาเสี่ยวเถามาก่อนความแตกต่างในครั้งนี้คือภายใต้การสนับสนุนของพลังวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัว ร่างดวงตาของพยัคฆ์ดำนี้ดูเหมือนจะเป็นตัวตนที่แท้จริงเพียงครู่เดียวมันก็อยู่ตรงหน้าใต้เย่เหิงแล้วพวกเขากำลังวางแผนที่จะทำให้ใต้เย่เหิงไร้ความสามารถในการโจมตีครั้งต่อไป สถานการณ์ในเขตแดนเกาะดวงดาวนั้นอันตรายมากอย่างไรก็ตามแล้วสถานการณ์นอกเขตแดนของเกาะดวงดาวล่ะ เมื่อหัวยูเฮาและคนอื่นๆเห็นว่าใต้เย่เหิงถูกโจมตีโดยคู่หูลมไฟพวกเขาตระหนักว่าสิ่งต่างๆกำลังจะไม่เข้าท่าอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่มีโอกาสหากพวกเขาไม่สามารถเอาชนะเขตแดนเกาะดวงดาวที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาได้แต่พวกเขาจะมีพลังทำเช่นนั้นได้อย่างไร ซูชานชิต้องการเข้าสู่ฐานะของเต่าเฉียนอูจริงๆอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถเรียกมันออกมาได้ทุกเมื่อตามที่ใจต้องการถ้าเจียงหนานหนานเป็นคนที่ติดอยู่มันอาจจะเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปแต่ถ้าไม่มีเธอเขาก็ไม่สามารถปลดปล่อยมันออกมาได้หมอกน้ำแข็งของหลิงลั่วเฉินกลืนเขตแดนเกาะดวงดาวทั้งหมดอย่างต่อเนื่องและดาว18ดวงที่อยู่เหนือเขตแดนเกาะดวงดาวก็ค่อยๆหลีลงแต่ถ้าสิ่งต่างๆถูกลากไปในจังหวะนี้พวกเขาอาจจะได้เข้าไปก่อนที่หมาเสี่ยวเถาจะถูกปล่อยออกมาพวกเราจะทำยังไงกันดีหวังตงถามหัวยูเฮาอย่างกังวลหัวยูเฮาไม่ได้มีเงื่อนงำเช่นนั้นเนื่องจากผลของการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาใช้ไม่ได้เขาจึงตกอยู่ในสภาวะสับสน การได้ยินเสียงวิตกกังวลของหวังตงทำให้สภาวะซึมเศร้าของเขาเพิ่มขึ้นเท่านั้น การแข่งขันระดับนี้อยู่เหนือการควบคุมของเขา เขาต้องการขจัดความรู้สึกหมดหนทางนี้ออกไป แต่ช่องว่างในการฝึกฝนทำให้เขาไม่สามารถทำได้ รู้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงไร้ประโยชน์ เสียงอันเก่าแก่ดังขึ้นในหัวของเขาอย่างชัดเจน ท่านเทพจอมเวทมรณะ หัวยูเฮาตอบในสติของเขา เทพจอมเวทมรณะตอบคำถามของเขาเอง นั่นเป็นเพราะเจ้าไม่เข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ เจ้าไม่ได้ใช้การควบคุมของเจ้าอย่างเต็มที่ ในขณะที่การเพิ่มการฝึกฝนเป็นสิ่งสำคัญ แต่เจ้าจะไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ ไม่ว่าเจ้าจะฝึกฝนหนักแค่ไหน หากเจ้าไม่เข้าใจความสามารถของตัวเอง หลังจากการแข่งขันนี้ ข้าต้องการให้เจ้าเข้าสู่การฝึกฝนแบบปิด เข้าใจว่าอำนาจไม่สามารถกำหนดทุกสิ่งได้ตลอดเวลา ความสามารถในการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้ามี และแสดงความสามารถของเจ้าอย่างเหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ นั่นคือพลังที่แท้จริง บัดนี้จงทำตามที่เราบอกเจ้าเถิด อยู่เฮ้า เราจะทำอย่างไร ในสายตาของหวังตงหัวอยู่เฮ้าตกอยู่ในความงุนงง นี่เป็นสถานการณ์ที่สำคัญ หวังตงตระหนักดีว่าความสามารถของเขาไม่สามารถขัดขวางแสงที่กั้นนี้ได้ ในการต่อสู้ครั้งนี้ โอกาสเดียวที่เขามีคือถ้าเขารวมกับหัวอยู่เฮ้า ดวงตาของหัวอยู่เฮ้าเป็นประกายและเขาตะโกนว่า ผู้อาวุโสหลิง รักษาความแข็งแกร่งของหมอกน้ำแข็งไว้ และช่วยป้องกันร่างของข้า หวังตง มาโจมตีกันเถอะ ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็หันกลับมาอย่างกระทันหัน และอ้าแขนกว้าง เขากอดหวังตงอย่างหนาแน่น วิญญาณและพลังวิญญาณของพวกเขารวมกัน และรวมเป็นหนึ่งเดียว ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้นั้นมาจากทักษะพลังดวงดาว ต้นกำเนิดของทักษะพลังดวงดาวคืออะไร มันเบามาก ไม่ว่าจะมีโครงสร้างภายในอย่างไร พวกมันทั้งหมดก็สร้างมาจากแสง สิ่งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นประสิทธิภาพแสงระดับสูง เทพจอมเวทมรณะแนะนำเขา ภายในหมอกน้ำแข็ง รูม่านตาของหัวยูเฮาเปล่งแสงสีทองสลัวด้านหนึ่ง ในอีกด้านหนึ่งหวังตงปลดปล่อยเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของเขา และกางปีกอันสง่างามของเขาไปด้านหลัง แสงสีฟ้าสีม่วงและสีทองสลับกันไปมาในหมอก เมื่อร่างลวงตาของเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายขนาดใหญ่กางปีกออก และสวมกอดร่างลวงตาของดวงเนตรวิญญาณ แสงสีม่วงประกายทองก็ส่องประกายออกมา แสงที่ส่องลงมาจากท้องฟ้าได้กลืนกินร่างลวงตา รูม่านตาสีทองอมน้ำเงินขนาดใหญ่มองไปทางด้านหน้า แสงสีน้ำเงินสีม่วงและสีทองที่พันกันพุ่งออกมาจากส่วนลึกของรูม่านตาที่ดูเหมือนจะมีโลกที่ไร้ขอบเขต รัศมีที่เจือด้วยแสงพุ่งตรงไปข้างหน้า ลอกเข้ากับแสงของเขตแดนเกาะดวงดาว และถูกปิดกั้นโดยหมอกน้ำแข็งที่หนาแน่น ทั้งผู้ชมที่อยู่ด้านล่างเวที หรือคู่แข่ง เขตแดนเกาะดวงดาวไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แม้แต่เจ้าหญิงจิ๋วจิ๋วก็ไม่มีเงื่อนงำใดๆ เพราะทักษะดารานำทางของเธอ ก็ทำได้เพียงแค่สัมผัสตำแหน่งของพวกเขากับเธอ หมอกน้ำแข็งลดลงอย่างละเอียดราวกับว่ารัศมีแห่งความสุดยอดหายไปอย่างไรก็ตามความสนใจของเจ้าหญิงจิวจิวอยู่ที่ใต้เย่เหิงทั้งหมดในขณะนี้เนื่องจากคลื่นลูกที่สองของเหียงเหออันที่ใช้ทักษะสะเทือนสวรรค์กำลังจะโจมตีใต้เย่เหิงสำหรับเธอนี่คือกุญแจสำคัญในการตัดสินชัยชนะเธอเมินเฉยต่อทั้งสี่ที่อยู่นอกเขตแดนเกาะดวงดาวเธอคิดว่าแม้ว่าหัวอยู่เฮาจะมีความสามารถมากแต่เขาก็ไม่สามารถคุกคามเธอได้มากนักอย่างไรก็ตามการแสดงออกของเจ้าหญิงจิวจิวเปลี่ยนไปในทันทีแสงสีทองสลัวบนเขตแดนเกาะดวงดาวเปลี่ยนเป็นสีทองสดใสในทันใดม่านทั้งหมดเริ่มฉายแสงเช่นเดียวกับดาว18ดวงที่อยู่เหนือเขตแดนเจ้าหญิงจิวจิวมองเห็นได้เพียงจางๆว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเธอเป็นดวงตาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นชั่วครู่ก่อนที่จะหายวับไปอีกครั้งในเวลาเดียวกันเธอค้นพบกับความสยดสยองของเธอว่าเขตแดนเกาะดวงดาวของเธอดูเหมือนจะละลายไปแล้วหยดของเหลวสีทองไหลลงบนพื้นผิวของเขตแดนนอกจากนี้พลังวิญญาณที่เธอเพิ่มเข้าไปอย่างต่อเนื่องก็หยุดลงอย่างแรงนี่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนใต้เย่เหิงรู้สึกมาก่อนเธอไม่รู้ว่าสมาชิกที่อยู่ข้างนอกสามารถสร้างความเสียหายให้กับเขตแดนเกาะดวงดาวของเธอได้อย่างไรอย่างไรก็ตามไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในโลกนี้ในขณะที่เขตแดนเกาะดวงดาวถูกทำลายใต้เย่เหิงตอบโต้การโจมตีของคู่ต่อสู้ของเขาทันทีทันใดนั้นแสงสีขาวที่ทำให้มองไม่เห็นก็ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเขาและร่างของพยัคฆ์ขาวขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาเหนือศีรษะของเขาล้อมรวมกับร่างกายของเขาในทันทีใต้เย่เหิงเปล่งเสียงคำรามโกรธวงแหวนวิญญาณดวงที่1 3 5 และ 6 ของเขากระพริบพร้อมกัน ทักษะเสริมความแข็งแกร่งทั้ง3ของเขาโล่พยัคฆ์ขาวการเปลี่ยนแปลงกายวชิระของพยัคฆ์ขาวและการเปลี่ยนแปลงเทพปีศาจของพยัคฆ์ขาวได้รับการเสริมพลังให้ถึงจุดสุดยอดด้วยการฝึกฝนจักรพรรดิวิญญาณของเขาจากกรงเล็บพยัคฆ์สีทองยาวเกือบ1 ฟุตของเขามีแสงเย็นวาบออกมาในชั่วพริบตาต่อมาร่างกายของเขาก็หายไปจากแสงสว่างที่ส่องประกายจากสีขาวเป็นสีทองตัวอักษรค่าตัวมหึมาจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นและชนกับพยัคฆ์ดำที่เกิดจากทักษะสะเทือนสวรรค์ของพยัคฆ์ดำได้ยินเสียงแหลมคมของการเจาะและการแตกแยกภายในเขตแดนเกาะดวงดาวรวมกับเสียงคำรามของพยัคฆ์สองตัวที่สร้างความหายนะให้กับบริเวณโดยรอบเหียงเหออันและคนอื่นๆนั้นทรงพลังมากเนื่องจากพวกเขาได้รวมพลังวิญญาณของพวกเขาโดยใช้เครื่องมือวิญญาณก้าวการแปลงร่างพลังโดยรวมของพวกเขาได้มาถึงขั้นกลางของอันดับมหาปราชญ์วิญญาณแล้วในแง่ของพลังวิญญาณใต้เย่เหิงนั้นเป็นเพียงจักรพรรดิวิญญาณถูกระงับอย่างสมบูรณ์ เจ้าหญิงจิวจิวได้เลือกเหียงเหออันอย่างพิถีพิถันให้อยู่ที่ด้านหน้าเธอคุ้นเคยกับวิญญาณยุทธการต่อสู้พยัคฆ์ขาวของใต้เย่เหิงเป็นอย่างดีดังนั้นเธอจึงสร้างกลยุทธ์นี้ขึ้นมาเพื่อตอบโต้ใต้เย่เหิงโดยเฉพาะปีศาจพยัคฆ์ดำของเหียงเหออันนั้นด้อยกว่าพยัคฆ์ขาวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นอย่างไรก็ตามความแตกต่างมีน้อยนอกเหนือจากการเสริมประสิทธิภาพของทักษะพลังดวงดาวการปราบปรามวิญญาณยุทธการต่อสู้นี้ถูกลบออกอย่างสมบูรณ์ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ไม่ต้องกลัวพยัคฆ์ขาวของใต้เย่เหิงอีกต่อไป อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามแผนเสมอไป เจ้าหญิงจิวจิวไม่อาจคาดเดาได้ว่าสภาพจิตใจของเหียงเหออันจะประสบกับการเปลี่ยนแปลงระหว่างการต่อสู้ส่งผลให้เกิดความล้มเหลวในการโจมตีครั้งที่2ของเขาซึ่งควรจะเป็นการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดการเปลี่ยนแปลงในสภาพจิตใจของเหียงเหออันไม่ได้เกิดจากต้าเย่เหิงแต่เป็นหมาเสี่ยวเถาที่เขาเคยต่อสู้กับเขามาก่อนหมาเสี่ยวเถามีพลังมากเกินไปแม้หลังจากถูกเพิ่มพลังด้วยทักษะพลังดวงดาวแล้วเหียงเหออันก็ยังรู้สึกหมดหนทางอย่างสมบูรณ์เขารู้ดีว่าหมาเสี่ยวเถาแข็งแกร่งกว่าต้าเย่เหิงหลังจากที่พวกเขาเอาชนะต้าเย่เหิงเป้าหมายต่อไปของพวกเขาก็คือหมาเสี่ยวเถาดังนั้นเหียงเหออันไม่ได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่5ของเขาเพื่อเอาชนะต้าเย่เหิงตามแผนเดิมเขาใช้ทักษะวิญญาณที่3แทนทักษะวงแหวนวิญญาณพันปีนั้นอ่อนแอกว่าการฆ่าวิญญาณหมื่นปีอย่างมีนัยสำคัญอย่างไรก็ตามเมื่อเขาโจมตีต้าเย่เหิงในครั้งแรกเขากระอักเลือดและดูเหมือนใกล้จะล้มลงด้วยสหายของเหียงเหออันที่สนับสนุนเขาเขารู้สึกว่าทักษะวิญญาณพันปีที่ได้รับการสนับสนุนจากพลังของมหาปราชญ์วิญญาณก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ต้าเย่เหิงจบสิ้นโดยวิธีนี้เขาสามารถเก็บพลังวิญญาณของเขาเพื่อจัดการกับหมาเสี่ยวเถาการใช้ทักษะวิญญาณด้วยพลังรวมของคน4คนทำให้เส้นลมปราณในร่างกายของเขาค่อนข้างเสียหายมาก เหตุผลที่เขารวมกันเพียง4คนและไม่ใช้5คนเพราะไม่มีใครสามารถจัดการกับการสะสมพลังวิญญาณ5อย่างได้การตัดสินใจของเหียงเหออันนั้นถูกต้องถ้าคนคนนี้เป็นบุคคลอื่นอย่างไรก็ตามต้าเย่เหิงมาจากโรงเรียนซือไรเคอร์เขาเป็นสัตว์ประหลาดและมีประสบการณ์มากในเรื่องนี้เมื่อเขารู้ว่าเขาไม่มีที่ว่างให้หนีศักยภาพของเขาจึงถูกกระตุ้นในช่วงเวลาสั้นๆเขาได้ระบุข้อบกพร่องของเหียงเหออันผลของการรวมพลังวิญญาณของคน4คนเข้าเป็นคนเดียวได้เพิ่มพลังวิญญาณของเขาให้สูงขึ้นอย่างมากอย่างไรก็ตามยังมีข้อเสียอยู่ข้อเสียนี้ง่ายมากการโจมตีของพวกเขาใช้พลังมากในขณะที่ทักษะการสะเทือนสวรรค์ของพยัคฆ์ดำเต็มไปด้วยพลังและความเร็วแต่ก็ขาดความยืดหยุ่นต้าเย่เหิงสามารถปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาภายใต้การสนับสนุนของทักษะเสริมความแข็งแกร่งทั้ง3ของเขาการทำลายล้างของพยัคฆ์ขาว การใช้ทักษะการต่อสู้ระยะประชิดนี้ทำให้เขาสามารถหลบการโจมตีของทักษะสะเทือนสวรรค์ของพยัคฆ์ดำได้เมื่อหันหลังกลับเขาพยายามกระจายการโจมตีนี้อย่างแรงในขณะที่รับการโจมตีต่อเนื่องกัน6ครั้งจากด้านข้างแม้ว่าต้าเย่เหิงจะกระอักเลือดมากขึ้นแต่เขาใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้และพุ่งไปหาเป่ยๆในระยะไกลหลังจากเสียโอกาสข้อเสียอีกประการหนึ่งก็ถูกเปิดเผยทั้ง4คนขาดความคล่องแคล่วด้วยการฝึกฝนของต้าเย่เหิงมันไม่ง่ายสำหรับคู่ต่อสู้ของเขาที่จะบังคับให้เขาโจมตีอีกครั้งโดยไม่ระบุตำแหน่งที่แน่นอนของเขา ไอ้โง่ เจ้าหญิงจิ๋วจิ๋วอดไม่ได้ที่จะสาปแช่ง ดังคำกล่าวที่ว่าเพื่อนร่วมทีมที่อ่อนแอทำอันตรายมากกว่าคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในความทุกข์ยากของเธอคือการที่เขตแดนเกาะดวงดาวของเธอพังทลายลงด้วยเสียงอันดังก้องกังวาน ผลของทักษะการหลอมรวมวิญญาณด้วยการต่อสู้ของเจ้าถนนทองคำคือการหลอมรวมและสลายตัวเป็นการผสมผสานระหว่างธาตุแสงและพลังงานทางจิตวิญญาณ ทักษะนี้ของเจ้าจะยิงเป็นเส้นตรงเท่านั้น แต่จะไม่มีปัญหาในการชนกับสิ่งกีดขวางที่อยู่นิ่ง แม้ว่าทักษะวิญญาณประเภทป้องกันของคู่ต่อสู้จะแยกองค์ประกอบอื่นๆออกไป สิ่งที่เจ้าต้องทำคือควบคุมพลังแห่งความรุ่งโรจน์ภายในถนนทองคำและแปลงเป็นพลังเพื่อหลอมละลาย เทพจอมเวทมรณะกล่าว เมื่อทักษะถนนทองคำกระทบกับเขตแดนเกาะดวงดาวหัวยูเฮาสามารถสัมผัสได้ถึงการปะทะกันระหว่างถนนทองคำและเขตแดนเกาะดวงดาวอย่างชัดเจน ในอดีตถนนทองคำได้ผ่านทุกอย่างเป็นเส้นตรงทุกครั้งที่ถูกยิง นี่เป็นครั้งแรกที่มันถูกปิดกั้นอย่างไรก็ตาม ในทันทีที่แสงสามสีสว่างไสวถูกปิดกั้น มันก็แผ่ขยายไปทั่วเขตแดนเกาะดวงดาว หัวยูเฮารู้สึกบางอย่างในใจของเขาถูกกวนคลื่นพลังประหลาดส่งผ่านจากหน้าผากของเขา และนำความคิดของเขาไปยังถนนทองคำของเขา ด้วยความช่วยเหลือจากพลังประหลาด เขาสามารถแยกแยะแนวคิดเรื่องการหลอมเหลวและการย่อยสลายได้อย่างชัดเจน หัวยูเฮาควบคุมพลังทางจิตวิญญาณของเขา และเปลี่ยนพลังแห่งความรุ่งโรจน์ให้กลายเป็นการหลอมละลายสำหรับเขาแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นช้ามาก แต่ในความเป็นจริงทุกอย่างสำเร็จในพริบตา มัวรออะไรอีก เมื่อเขตแดนนั้นอ่อนลง เจ้าต้องทำลายมัน เสียงของเทพจอมเวทมรณะดังขึ้น ถนนทองคำสิ้นสุดลงเผยให้เห็นร่างของหัวยูเฮาและหวังตง หัวยูเฮาคลายแขนของเขาและยืดมือออกขณะที่หวังตงยกมือขวาขึ้น พวกเขามองหน้ากันและเห็นภาพสะท้อนของร่างกายของพวกเขาเองในดวงตาของกันและกัน ในขณะนี้วิญญาณของพวกเขาเชื่อมต่อกัน หัวยูเฮาจับมือขวาของหวังตงไว้ในฝ่ามือทั้งสอง ราวกับว่าเขากำลังปกป้องสมบัติล้ำค่าที่สุดในโลก ทันทีที่ฝ่ามือของเขาปิด มือของหัวยูเฮาก็กลายเป็นน้ำแข็งขาวในทางกลับกัน มือขวาของหวังตงเปลี่ยนเป็นสีทองเข้มแปลกๆ ฝ่ามือทั้งสามประสานกันทำให้เกิดกระแสอากาศที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมาจากร่างกายของพวกเขาในทันใด หมอกน้ำแข็งหนาในขั้นต้นลอยขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วราวกับเมฆเห็ดทำให้เกิดความรู้สึกเกรงกลัวที่อธิบายไม่ได้ปรากฏขึ้นมา ในขณะนี้คนเดียวที่สามารถรู้สึกและเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงคือหลิงลั่วเฉินและซูซานชิ พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ว่าพวกเขารู้สึกตกใจแค่ไหนในตอนนี้ ฉากที่ปรากฏตรงหน้าพวกเขาช่างน่าตกตะลึง ทันทีที่แสงสีขาวเข้มข้นผสานกับแสงสีทองเข้มร่างของหัวยูเฮาและหวังตงก็หายไป หลังจากนั้นร่างเพรียวบางก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆหลังแสงนั้นร่างนี้ดูสูงราวๆ2 เมตรและมีรูปร่างผอมเพรียวและมีผมสีดำพาดบ่าเสื้อผ้าที่งดงามของมันดูเหมือนจะถูกฝังด้วยเพชรทำให้มันเปล่งแสงเจิดจ้าออกมาดวงตาของเขาเป็นสีเขียวหยกมันไม่ใช่สีเขียวหยกที่เฉียบคมแต่อย่างใดอย่างหนึ่งที่เรียบรีด้วยแสงอัญมณีและเต็มไปด้วยพลังที่ไร้ขอบเขตในแง่ของรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียวเขาดูคล้ายกับหัวยูเฮา 80% บางทีนี่อาจเป็นภาพของเขาหลังจากที่เขาโตขึ้น ทันทีที่เขาปรากฏตัวหมอกน้ำแข็งในอากาศก็เริ่มพุ่งเข้าหาเขาด้วยอัตราที่น่าอัศจรรย์ทำให้ดูเหมือนว่าแม่น้ำไหลกลับลงไปในทะเลแม้แต่พลังวิญญาณของหลิงลั่วเฉินก็ถูกกลืนกินอย่างรวดเร็วหลิงลั่วเฉินค่อนข้างฉลาดดังนั้นเธอจึงไม่พยายามต่อต้านหรือขัดขวางตรงกันข้ามเธอทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อปล่อยหมอกน้ำแข็งของเธอแม้ว่าหมอกน้ำแข็งของเธอจะหายไปอย่างรวดเร็วแต่หลิงลั่วเฉินก็สามารถรักษาส่วนที่ปกคลุมพวกเขาไว้ได้ นี่เป็นร่างที่ไม่มีรูปร่างอย่างชัดเจนแต่ให้ความรู้สึกเหมือนจริงมากเขายื่นมือขวาของเขาพุ่งไปในลูกบอลแห่งแสงที่อยู่ข้างหน้าเขาทันใดนั้นแสงก็แข็งตัวและร่างนั้นก็หายไปในอากาศทันทีหลังจากนั้นทันทีที่เขาหายตัวไปซูชันทิและหลิงลั่วเฉินรู้สึกเหมือนกันในใจว่าความดุร้ายในเวลาเดียวกันพื้นที่ด้านหน้าของเขตแดนเกาะดวงดาวก็พังทลายลงทันทีจากนั้นค้อนขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นหัวของค้อนนี้มีสีดำเหมือนหมึกแต่ปลายทั้งสองข้างมีส่วนที่แหลมคมซึ่งเป็นสีเขียวหยกในทางกลับกันด้ามของมันถูกฝังด้วยเพชรทั้งหมด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ